หลายท่านที่เข้ามาดูคลิปก็น่าจะทราบถึงข้อดีของ PC Game Pass ไปแล้วนะครับ ก็คือราคา sub ต่อเดือนเนี่ยถูกมากๆ แถมยังมีเกม Triple A บางเกมให้เล่นใน Day วันด้วยนะครับ แต่ในเมื่อมีข้อดีแล้วเนี่ยก็ต้องมีข้อเสียครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียกัน เพื่อเป็นการช่วยคุณผู้ชมตัดสินใจก่อนที่จะสมัคร PC Game Pass นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราเช่าเขาเล่นนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของเกม และตัวเกมเนี่ยก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าถ้าเข้าจังหวะไม่ดีเนี่ยบางทีเกมที่เล่นๆอยู่ อาจจะถูกถอดออกก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าทาง Microsoft เนี่ยจะมีเตือนให้ล่วงหน้า แล้วก็เราสามารถดูได้เองนะครับ จากตรงนี้เลยครับ ในหน้าเกมทั้งหมดเนี่ย กดตรงลูกศร แล้วก็เลือก Leaving Soon นะครับ แล้วก็จะมีตัวเกมขึ้นมาให้เห็นเลยครับ โดยรูปแบบเนี่ยจะแสดงเป็นเดือน วัน แล้วก็ปีนะครับ อีกทั้งเรายังสามารถกดเข้าไปในตัวเกมได้ แล้วก็จะมีจำนวนวันบอกชัดเจนครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นค้างอยู่ก็รีบเล่นให้จบซะนะครับ หรือว่าถ้าจังหวะเกมที่เราเล่นเนี่ยมันลดราคาพอดีนะครับ ก็ซื้อมันไว้ก่อนที่มันจะออกไปก็ได้ครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือข้อนี้อาจจะเป็นแค่บางเกมนะครับ ไม่ได้ทุกเกม แต่อย่างเกมที่ผมเคยเล่นเนี่ยคือ Coral Island เนี่ย ตัว patch ของเกมใน PC Game Pass เนี่ยจะช้ากว่า Steam อยู่พอสมควรครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ถือว่าเข้าใจได้นะ เพราะว่าอย่าง Steam เนี่ยมันต้องเสียเงินซื้อเกมเต็มเนาะ นอกจากนั้นแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบลง mod ต่างๆเนี่ย การลง mod ของแต่ละแพลตฟอร์มก็จะต่างกันออกไปอีก สมมติว่าคุณลง mod ที่ Game Pass แล้วเล่นแล้วสนุกถูกใจ แต่ว่าเกิดไปตัดสินใจซื้อเกมที่ Steam เพราะแล้วราคามันถูกกว่าเนี่ย คุณก็ต้องไปลง mod ใหม่ที่มันเข้ากับระบบ Steam ครับ ไหนจะเรื่องบั๊กอีก ซึ่ง Coral Island เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องบั๊กอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเห็นว่าใน Game Pass เนี่ยจะบั๊กเยอะกว่า Steam อีกครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่า Steam เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่า น่าจะมีการแก้ไขอะไรมากกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นก็ต้องพิจารณาหาข้อมูลให้ดีครับ แต่ผมก็ขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกรอบนึงนะครับ ว่าไม่ได้เป็นทุกเกมนะครับ แต่พอดีว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่ผมเล่นพอดี บวกกับได้ข้อมูลจากกลุ่มผู้เล่นคนไทยก็เลยเอามาแบ่งปันกันให้ฟังครับ ส่วนในข้อนี้ก็เป็นเรื่องของในอนาคตนะครับ ก็คือสักวันเนี่ยเดี๋ยวมันต้องขึ้นราคานั่นแหละไอ้เก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเนี่ย แต่ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่และราคาไหนเนี่ยผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าบางทีการขึ้นราคาเราก็อาจจะมองเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับ เราอาจจะมีเกม Triple A ให้เล่นเยอะขึ้นก็ได้ หรือไม่แน่ทาง Microsoft เนี่ยอาจจะเสนอทางเลือกแบบว่ามีระดับขั้นของการ Subscribe แบบยิ่งราคาสูงก็ได้ยิ่งเล่นเกมดีๆก่อนเพื่อนได้เล่นเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ สุดท้ายนี้ถ้าถามผมนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าด้วยราคาเนี้ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วครับสำหรับการสมัคร เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่ามานั่งเลื่อนๆดูหาเกมเล่นเนี่ย มันก็มีเกมให้เล่นเยอะอยู่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี แต่นั่นอาจจะเป็นเพราะคุณยังไม่เคยทำการบ้านกับตัวเองนะครับ ดังนั้นดูคลิปที่แนะนำทางด้านขวาบนหรือตอนจบคลิปได้เลยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรกดติดตามไว้นะครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ